นี่ครับเขากำลังเตรียมอุปกรณ์เลยครับ เตรียมอุปกรณ์การทำครับ นี่ ด้านหลังนี้เขากำลังเคี่ยวอยู่นะครับเคี่ยวน้ำตาลหรือเปล่า นี่
ถั่วลิสงแล้วก็งาขาว
ถั่วลิสงกับน้ำตาลนะครับนี่ ดูความเหนื่อย เทข้าวลงไปแล้วครับ โอ้โหสุดยอด โอ้โหคือต้องแข็งแรงมาก อืม
เดี๋ยวมี่จะมาหาเรา
นี่ ดูครับขั้นตอนการทำของเขาครับ ไม่ธรรมดาจริงๆครับ เนี่ยเขาแบ่ง ขนมนะครับไม่ใช่ไพ่นกกระจอกนะเรียงแบบนี้ โอ้ดูการทำครับโอ้โห นี่แล้วเขาก็ใส่ถุงครับบรรจุนะ หอมมาก หอมแบบสุดเลยตอนนี้ สุดยอดจริงๆครับ นะเป็นของทานเล่นเป็นขนมที่มีประโยชน์นะ นี่เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่กับธัญพืชนะครับ พวกถั่วนะ นี่ข้างหลังเขาก็ทำต่อเลยนะครับ ขายดีมากนะ แบบหยุดไม่ได้เลยจริงๆครับ นี่ครับงานผู้หญิงทำมาหากินที่เซ็นทรัลพระราม 2นะครับนี่ใครสนใจก็แวะมาได้ครับ งานยังมีถึงวันที่ 21 นะ นี่21 กุมภานะครับ 2567 นะครับ สุดยอดจริงๆครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ครับนะหน้าหม้อครับ